ต้องมาดูนะจะไปทวงหนี้ค่ายาแล้วผัวไม่จ่ายก็เลยจะไปทวงที่เมียแต่เมียดันมาบอกว่าไอ้ผัวคนนั้นฉันเลิกไปห้าปีแล้วจะอัปเดตข้อมูลด้วยแหมทีนี้ทำไงอะตั้งใจจะไปทวงแก้เกอร์
เอิ้นชื่อแฟนเก่าหนูค่ะ
เห็นเครื่องซักผ้านี่
เขาคิดว่าแฟนเก่าหนูที่ว่าเป็นพ่อของลูกอะค่ะอยู่นำกัน
ยกเครื่องซักผ้าจะขึ้นท้ายรถจะเอาไปขัดดอก
หนูบอกว่า
แต่ยกไปแล้วใส่ท้ายรถก็ไม่ได้รถก็เสียอีกโอ้ยกำกำเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ
สงสัยหนูไม่รู้ว่าเขาไปเอาข่าวมาแต่ไสว่าที่ว่าเขาบอกว่าหนูย้ายมาอยู่พี่ว่าหนีเขา ตอนหนูเลิกกับแฟนเก่าหนูมาประมาณ
ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเยี่ยมชมการซ้อมพร้อมให้กำลังใจนักแสดงมิวสิคัลชุดลมหายใจของแผ่นดินการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเตรียมเปิดให้เข้าชมเร็วๆนี้ณสนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นเกียรติที่ได้ร่วมเล่นกับเขาด้วยผมก็จะไปเล่นแซกโซโฟนในเพลงสดุดีจอมราชาถือว่าเป็นงานใหญ่งานสำคัญครั้งแรกของคนบุรีรัมย์ในรัชกาลที่สิบขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในช่วงนั้นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด